Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within.
ครับ สวัสดีครับ ผมUddeeนะครับ chainarong ariyaprasert นะครับ ปัจจุบันผม ทำงาน เป็นอาจารย์นะฮะอยู่ที่ภาควิชาออกแบบตกแต่งภายในคณะมัณฑศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ก็เป็นอาจารย์มา 18 ปี นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่เรียนจบ มานะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็ทำงานเรื่องสอนนะครับ ก็บริการวิชาการนะครับทำงานวิจัย มีงานออกแบบ นะครับ แล้วก็ช่วยงานสังคมตามปกติครับ เพราะว่า เพื่อนๆก็ ติดต่อกันตลอดตั้งแต่ประถมมัธยมนะฮะก็ติดต่อกันแล้วก็ช่วยงานกัน นะครับ ก็มีงานออกแบบอยู่บ้างตามสมควรครับ ช่วงหลังนี้ก็มีงานวิจัยมากขึ้นหน่อยนะครับที่จะเข้ามาทำนะครับ แล้วก็เป็นที่มา ที่ ได้รู้จักกับเจ้าสาวด้วยครับ
Hand me the world on a silver platter, and what
สวัสดีค่ะ ชื่อวิรยาเอี่ยมฉ่ำนะคะ ชื่อเล่นชื่อปุ๊กค่ะ ก็ เกิดชัยนาทค่ะ โตจนถึงอายุ 15 ก็ที่ชัยนาทนะคะ ก็เรียนอยู่ใน ชุมชนที่เข้มแข็งและอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พออายุ 15 มาเนี่ยก็เข้ามาในกรุงเทพมาเรียนต่อ อาชีวศึกษาธนบุรีนะคะ แล้วก็ ปริญญาตรีก็ ช่างเครื่องเงินและตกแต่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ ปริญญาโทก็ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกนะคะ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สาขาสิ่งแวดล้อมสรรสร้าง ปัจจุบันก็ทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่ คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
If I ain't Got you with me, baby. Nothing in this whole world.
ครับ ผมก็รู้จักกับน้องปุ๊กที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยนะครับก็เพราะว่าเพื่อนของเพื่อนเนี่ยแนะนำให้รู้จักกันนะครับ ก็เป็นเพื่อนที่เรียนปริญญาโทด้วยกันนี่แหละที่ศิลปากร แล้วบังเอิญว่า น้องปุ๊กเนี่ยเขาก็เรียนอยู่ที่ ลาดกระบัง นะครับ น้องเขา ทำ thesis คล้ายๆกันกับผมนะฮะ แล้วก็เลยเป็นที่มาของการได้ติดต่อขอดูผลงานทางวิชาการเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนกัน นะก็เป็นที่มาของความประทับใจแรกนะฮะที่ได้ติดต่อกันนะครับ
เจอพี่ Uddee ที่ ครั้งแรกที่มหาลัยเกษมบัณฑิต ตอนนั้นไปนำเสนอผลงานวิชาการ ในระดับปริญญาโท พอดีพี่ก็นำเสนอผลงานแล้วพี่ Uddee ก็เดินเข้ามา แล้วก็ยกมือขึ้นถามว่า ถามเกี่ยวกับงานวิจัยที่นำเสนออะค่ะ ว่าเอ๊ะเป็นยังไง เหมือนอยากทราบรายละเอียดของงานวิจัยทั้งหมดอะค่ะ นัดขอเล่มที่พี่ Uddee ยืมไปอะค่ะ ขอคืนมา ก็เจอกันที่สตาร์บัคเสร็จแล้วก็ ถามพี่ Uddee ว่าบ้านพี่ Uddee อยู่ที่ไหน พี่ Uddee บอกว่าบ้านอยู่ห้วยขวาง พอดีปุ๊กต้องเข้ามหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือพอดี ก็เลยชวนนั่งรถไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พูดคุยมาตลอดทางก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้ เขาเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้วน เอ้ย ไม่ใช่ อาจจะเป็นเพราะพี่ Uddee เป็นผู้ชายที่ ไม่ทิ้งอ่ะลำบากแค่ไหนพี่ Uddee ก็ไม่ทิ้งไปไหน แล้วก็เป็นคนเอาใจใส่ อยู่ตลอดเวลา ก็อายุเยอะด้วยมั้งก็ไม่รู้จะไปเลือกใครแล้วก็คนนี้แหละค่ะ พี่ Uddee อ่ะ
<laughs> เพราะปุ๊กก็อนุญาต ให้พี่ดูแลไงใช่ไหมพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานนะครับมีครอบครัวมีชีวิตกับปุ๊ก ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีปัญหากันบ้างมันเป็นเรื่องปกติที่เราคบกัน แต่เราก็คิดว่าชีวิตเนี้ยนะด้วยวัยแล้วแล้วก็ด้วย ความสมบูรณ์ของชีวิตนะพ่อแม่ก็ทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเราก็เลยตัดสินใจที่จะมีครอบครัว แล้วก็หวังที่จะมีทายาทตัวเล็กๆนะฮะแล้วก็อยู่ในสังคม ต่อไป นะครับแล้วก็ด้วยความ เชื่อมั่นว่าเราน่าจะผลิต ทายาทที่มีคุณภาพให้กับสังคมไทยได้ต่อไปด้วยนะครับ
<laughs> โอเค
อายุมากกันแล้วนะฮะก็มีครอบครัว นะครับแล้วก็รักครอบครัวนะครับแล้วก็ช่วยกันทำให้สังคมมันสมบูรณ์นะทำให้สังคมมันเจริญก้าวหน้านะครับ
ปุ๊กก็ขอบคุณแขกที่มาในงานเนาะขอบคุณ พ่อแม่ทั้งของปุ๊กและก็ของพี่ Uddee ที่แบบว่าทำให้เรามีวันนี้ได้ ถ้าไม่มีพ่อแม่ก็ เราไม่สามารถแต่งงานกันได้อะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคน
But everything means nothing if I got you.
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณพี่ตั้ม ขอบคุณทุกคนที่ทำให้งานนี้สำเร็จมาได้จนถึงวันนี้เนาะ เราก็สัญญาว่าเราจะรักกัน ตลอดไป
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ พี่รักปุ๊ก
ค่ะ ก็รักพี่
จ้ะ เดี๋ยวยังไม่จบนะครับ เมื่อกี้จะซึ้งไปหน่อยนะครับ ก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วก็ใน present เนี่ยเราก็หวังว่าจะให้ทุกคนมีความสุขนะครับในช่วงปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขสมหวังนะสุขภาพดีทุกคนนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะขอพบกับคู่บ่าวสาว <laughs> ก็คือเราสองคนนะฮะ
ไม่ใช่นั่นหน้าที่พิธีกร
อ้าวเหรอนึกว่าเราต้องแนะนำกันไปเองนะครับ
อ้าว
Fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define.